สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆวันนี้พบกับช่องตามใจคนถ่ายแล้วจ้าวันนี้มาทักทายแบบสั้นๆนะพี่น้องเพราะตอนนี้กำลังจะเดินเอ่อสินางไปขึ้นรถไฟไปบ้านไปบ้านรุ่นพี่เด้อจ้าไปบ้านเพื่อนอะไรพี่น้อง อันนี้ก็ประมาณเที่ยงของประเทศฟินแลนด์นะจ้ะมื้อนี้อากาศดีมากพี่น้องเบิ่งจากต้นไม้ต้นหลักนะจ๊ะ อากาศดีมากเอ่อสิบเจ็ดองศานะพี่น้องมีทั้งลมมีทั้งหยังเบิ่งอะ ต้นไม้ดอกเขียวขจีนะจ๊ะ วันนี้ก็วันอาทิตย์เนาะพี่น้องอาจเอ่อฟินแลนด์สิช้ากว่าประเทศไทยนะจ๊ะคนลงพี่น้อง จากบ่อนหนูอยู่เอ่อไปหาเพื่อนก็นั่งรถไฟเอ่อ หก หยุดหกเทื่อนะพี่น้องหกป้ายเนาะว่าง่ายหกป้าย อันนี้ก็สิย่างไปเด้อจ้ะประมาณเอ่อ สถานีรถไฟห่างจากบ้านหนูก็ประมาณหนึ่งกิโลเนาะพี่น้อง ย่างเนาะจ้ะก็ ออกกำลังกายไปในตัวเนาะจ้ะเพราะว่าอากาศก็ สบายเนาะพี่น้องอากาศเย็นมากแบบเย็นกำลังดีเนาะพี่น้องบ่ได้ว่าหนาวบ่ได้ว่าร้อนเนาะจ้ะ ลมก็พัดวีๆเนาะจ้ะนั่นแหละ ส่วนมากวันอาทิตย์อยู่นี่เขาสิเป็นแบบวันครอบครัวเนาะพี่น้อง ของฝรั่ง ฝรั่งอยู่กับครอบครัว อันนี้ก็สิย่างไปเรื่อยๆนะจ๊ะ มื้อนี้ก็วิดีโอสิบ่ยาวเนาะพี่น้องอันนี้ก็แค่ให้เบิ่งว่าระหว่างการเดิน เอ่อไปขึ้นรถไฟเนาะจ้ะก็เลยถ่ายข้างข้างทางเบิ่งดอกไม้พี่น้อง ออกดอก เขาตัดหญ้าเนาะ เพราะว่าสิไปเฮ็ดอ่า ปอเปี๊ยะพี่น้องไปห่อปอเปี๊ยะเพราะว่าวันจันทร์ก็เอ่อ เรียนจบแล้วจ้ะเพราะว่า ก็สิเฮ็ดไปฝากครูให้แล้วก็ให้เพื่อนชิมเบิ่งเนาะพี่น้องอาหารไทยเรา เบิ่งดอกไม้ งาม งามเนาะ เต็มเลยเด้อ เต็มเลยพี่น้อง เป็นตานั่งปิกนิกอันนั้นก็สนามม้านะจ๊ะให้ม้าเล่นเนาะ เห็นบ่นะ ที่มันมีกรงล้อมรอบนะพี่น้อง ข้างนี้ข้างนี้ ก็สิลอดใต้อุโมงค์นะจ๊ะ พี่น้องได้ยังกินข้าวเที่ยงจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ยังบ่ได้กินเลยเด้อจ้ะ สิแวะร้านไทยหาซื้อ เอ่อของกินไปกินบ้านหมู่นะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำหนักขึ้น <laughs> น้ำหนัก ก่อนสิแต่งงานใหม่ๆเนี่ยเด้อพี่น้องสี่สิบหกบ่เคยถึงห้าสิบบัดนี้แต่งงานกับสามีมาอยู่กินนำกันมานี่สิสามปี โอ้โห ขึ้นเป็นสิบกิโลจ้า <laughs> เป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้อง อันนี้เขาก็สิย่างมาทางนี้ มาเปลี่ยน ธรรมชาติดีเนาะพี่น้องบ้านเขา ดอกไม้ข้างทาง จักดอกไม้จักดอกหยังพี่น้องเบิ่งนะ แสงแดดท้องฟ้าก็งามนะจ๊ะ อากาศดีดี สิฮอดแล้วพี่น้องข้างหน้านี่ ก็มาอยู่ประเทศนอกพยายาม เรียนรู้เนาะพี่น้องการใช้รถไฟรถบัสเราต้องเรียนรู้ให้ได้เพราะว่าถ้าเรามัวแต่รอสามีนี่ บ่ได้กินดอกพี่น้องเพราะว่าบางทีเขาก็บ่ว่างเนาะ เราว่างเขาก็ไปเองไปใดเราก็ การใช้ชีวิตอนาคตมันสิง่ายขึ้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิไปไสบ่อนใดเรารู้หมด แต่ถ้าเรารอแต่สามีนี่โอ๊ย ยาก บ่ได้ว่ายากหยังดอกเขาก็ไปส่งเราแหละจ้ะแต่ว่าก็อาจสิช้า มันก็บ่ถึงไปนี่ซื่อเนาะจ้ะแล้วแต่เราว่า บางคนเขาก็สิได้สามีดีคือว่า ไปส่งตลอดอันนั้นก็ดีใจนำเด้อจ้าดีมากมาก แต่นี่เว้าถึงเรื่องแบบว่า ถ้านั่งรถไฟรถรถบัสเป็นมันก็บ่เสียหายนะพี่น้อง เวลาเราได้เฮ็ดงเฮ็ดงานมาจั่งซี้ เราก็สิได้นั่งเป็น ไปเป็นมันสิได้บ่ลำบาก อยากกินรถไฟขนาดโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยจ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้ะ คลิปเฮ็ดเอ่อปอเปียงแหละพี่น้องบ๊ายบาย ตอนนี้ก็สิย่างลงไปนะพี่น้องเดี๋ยวๆค่ะ อันนี้ย่างลงไปข้างล่างแล้วจ้ะที่สิไปรอรถไฟนะพี่น้อง นี่เขาก็ย่างไป ไปรอที่ชานชาลา รถไฟเนาะจ้ะ เฮาลงมาก็สิเห็นรถไฟสองข้างเลยพี่น้องรางรถไฟสองข้างเฮาก็สิเบิ่งป้ายว่าเฮาอะจะไปทางใดคือ เอ่อเส้นทางที่สิเฮาสิไปนี่ เอ่อเฮาขึ้นทางใดซ้ายหรือขวาเฮาสามารถเบิ่งจออันนั้นได้พี่น้องเดี๋ยวได้เบิ่ง เนี่ยจอตารางที่เขาสิให้เบิ่งว่า อ่ามันสิบอกชื่อว่าเฮาสิไปอันหยัง